มาคุณนาย มองกล้อง เรียกไว้หูดีด้วยนะเรียกค่อยๆยัง มองหาเสียงเลย อันนี้เป็นข้าวต้มหมูนะคะ กระดูกหมู ลูกเขยทำให้อร่อยไหมคะ อร่อยไหมอร่อย กระดูกหมูเปื่อยเลยอ่ะ เคี่ยวจนเปื่อยเลยอ่ะสดร้อนๆเนี่ย วันนี้8:30คุณนายดูเสียงก็รู้ว่าอร่อยไหมดังซูด โหกินไม่หยุดเลยอ่ะ เดี๋ยวจะมีกล้วยนะคะนี่ กระดูกอ่อนค่ะเห็นไหม นี่แหละดีกว่าร้านอีก ตอนนี้จะมากำลังร้อนๆเลยอ่ะข้าวต้มด้วย วันนี้ที่บ้านกินข้าวต้มกันทุกคนนะคะ ป้าจัดข้าวต้มให้ข้าวต้มกระดูกอ่อนให้ อ่ะเช็ดปากหน่อยนะคะคุณนายขาอ่ะ โทษที
โอ้ย ได้แล้วนี่
เดี๋ยวจะไปเลือกตั้งนะกินข้าวเสร็จแล้วนอนนะคะ
ไม่ไปป้าไปก่อนเลย
โอเคป้าไปก่อนจ้าเดี๋ยวแม่ไปกับลูกสาว เดี๋ยววันนี้ต้องเก็บ อุปกรณ์ซักหน่อยครบรอบอาทิตย์หนึ่งอะ <coughs> วันนี้หลานสาวมาเจอยังอะ เจอหลานสาวยังวันเนี้ยยัง แหมเมื่อวานนี้ยิ้มหวานให้ยังบอกไม่เจออีก เดี๋ยวก็ค่อยมาปรากฏตัวนะคะหลานสาวไปอาบน้ำเดี๋ยวเราจะไปเลือกตั้งอบจค่ะ กับสอบจ ที่หน่วยค่ะ วันนี้วันเลือกตั้งนะคะเดี๋ยวคุณนายกินเสร็จคุณนายนอนนะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวมีกล้วยให้ค่ะเดี๋ยวซื้อขนมมาฝาก <coughs> เดี๋ยวต้องเก็บคุณนายให้เรียบร้อยก่อน
เอาบุหรี่วางไว้เอา
ซดดังซูดซูดซูดกดไลค์ได้ไหมเนี่ยคุณนาย กดดิกดสูงสูง ลืมแล้วมั้งเอาใหม่สูงสูงโอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ได้ถ่ายรูปเอายกสูง เก่งมากวันนี้ร่วมด้วย วันนี้ให้ความร่วมมือดีค่ะ ดูเสียงซดนี่ ซูดซูด เนี่ยวันนี้มื้อเช้าค่ะ ไม่พอบอกนะเดี๋ยวเติมได้นะคะ รอบนี้กินละมุดค่ะ ละมุดบ้านเราค่ะอร่อยไหมคะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูลูกใหญ่ขนาดไหนรอแป๊บ นี่คุณนายดูซะก่อน ยังไม่สุกอันนั้นเพิ่งเก็บ เป็นไงคะดูลูกซะก่อนนี่อันนี้เพิ่งเก็บมานี่ยางมีน้อย เห็นไหมดูซะก่อนบ่มไว้ให้คุณนาย นะคะสุกแล้วแก่แล้ว เป็นไงอันนี้บ้านเรานะเนี่ย ละมุดบ้านเรานะคะเนี่ย คุณนายชอบกินไหม ชอบกินไหมคะดูดิ ดูลูกซะก่อนนี่ นี่เป็นไง นี่ ดูซะก่อนเนี่ยเกือบเต็มชาม เห็นบ้าเนี่ย เต็มถ้วยเลย ปลูกไว้เนี่ย คุณนายดูเนี่ยเห็นป่ะ ดูลูกซะก่อนนะคะ หวานเจี๊ยบไหมหวาน นายชอบกินค่ะ เริ่มสุก เริ่มทยอยสุกแล้วค่ะ อร่อยค่ะ